เราก็ตัดไปเลยก็อาจจะเป็นแบบว่าโชว์ซิกแพคโชว์แบบว่าเออสปอร์ตสปอร์ตมากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับก็จริงๆแล้วในในตัวงานของเราอย่างวิดีโอตัวแรกก็จะเห็นว่าก็ถอดเสื้อกันมาขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ใช่อันนั้นคือโชว์ซิกแพคโชว์แบบความแข็งแรง
ใช่ใช่ก็คงนิดหน่อยครับอย่าเยอะเลยครับเดี๋ยวคนเอียนนะฮะเดี๋ยว
อ๋อ
แต่กระแสตอนนั้นคือแบบว่าแรงมาก
มาก
ครับแรงมาก
ก็แบบเล่นพี่ก็ไม่ได้เล่นเงียบหายไป
ครับ
แล้วโผล่ขึ้นมาก็แบบว่า โอ้โห
ตูมแล้วก็เงียบหายไปอีก
ใช่
ก็พี่ไม่ยอมเปิด พอพี่แดงนี่พี่บอกว่าวางแผงเสร็จปั๊บไม่กี่เดือนพี่ก็วางอัลบั้มเลยสิ
มีแต่คนว่าว่าว่าไปหลอกเขาอะไรเงี้ยหาว่าเป็นนู้นถึงเปิดมาแล้วไม่มีอะไรเลย
เออ
เปิดมาไม่มีอะไรก็
ไม่เขาให้เป็นศิลปะคุณผู้ชมอยากดูรู้คุณไปดูหนังโป๊สิคะ
เป็นศิลปะ เออ
ดูโบกัสแก้ผ้านี่
เฮ้ยนี่
นะคะ
มีไหม
ไม่มีค่ะนะคะเออ ก็แบบนะก็รอแล้วกันอาจจะมีแต่เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ก็ก็รอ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 ดูงานเราดูแบบว่าถ้าแบบมีอะไรที่น่าสนใจก็อยากจะลองทำดูนะครับอะไรเดี๋ยวคงไม่มากไปกว่านี้แล้วครับ
สำหรับซิงเกิลนี้ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะดาวน์โหลดอย่างนี้ได้ที่ไหนคะเนี่ย
ครับก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของซิงเกิลนี้นะครับ ยังรักกันหรือเปล่า I want to know นะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ
หยิบเลย
อ่ากดดอกจันนะครับ แล้วก็สี่เก้าสี่หกนะครับ กดออกแล้วก็ต่อด้วยรหัสแปดสองนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นรหัสของเพลงนี้ซิงเกิลนี้ยังรักกันหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่านะครับ ดอกจันสี่เก้าสี่หกกดโทรออก แล้วก็ต่อด้วยรหัสแปดสองนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของเพลงนี้ยังรักกันหรือเปล่า
อืม
เมื่อสักครู่นี้เราลืมถามว่ายังรักกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องใช้ชื่อเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จับใจสิครับ บอกใครหรือเปล่า
ก็ ใช่ใช่จริงๆเราเราอยากจะอยากจะสื่อกับน้องๆกับแฟนเพลงของเราที่หายไปไง
เอามาจากตัวเราเองหรือเปล่า อืม
ค่ะ
เขายังให้การตอบรับเราดีไหมเขาจะเป็นยังไงนะเราออกไปเนี่ยเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเลยได้คำนี้มาแล้วก็มาแตกเป็นเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่ะ
อืม
อืมรักนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเช็คเรตติ้งที่กำปั้นกันดีกว่างั้นเดี๋ยวเราไปเปิดสายคนนี้กันดีกว่านะคะศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่งสองพันเลยนะคะตอนนี้นี่แต่ว่าสายแรก
ค่ะ ค่ะ ใครโทรมาสายแรก
เรามีเสื้อพี่กำปั้น
เย้
เราจะแจกกางเกงในพี่กำปั้นจะแจกเสื้อพี่กำปั้นนะคะหนึ่งตัวมีมาให้หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ
เย้ ได้เอาไปเลย ใช่
ค่ะ
พีพี
นี่เอาเสื้อมาขึ้นมาไหมคะ
อ๋อ
เอามาครับมันหยุดหยุด
อ๋อหนูนึกว่าจะถอดตัวนี้ให้
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ได้ครับ
เออเก๋ๆ
ที่สวยตัวแข็ง
นี
ไม่สวยแต่
่
สวยกว่า
ว่ามีแต่คนอยากได้นะ
นี่เรามีเสื้อเรามีเสื้อเลยนะคะถ้าสายแรกนะคะเดี๋ยวเราจะแจกกันเลยนะคะนี่เลย
ได้
ตากล้องเรายังใส่เลยนะครับ
ค่ะ นี่
เฮ้ยจริงเหรอแกมาจากไหนอะเธอทำไมรวดเร็วขนาดนี้อะ
หรือว่าใส่ไม่ได้
นะนี่เรามีเสื้อไม่ต้องแกะก็ได้กับพี่ให้มันดูแค่นี้ก็พอแล้วแหละ
โอเคครับ
นะ
เออ
อ่ะพี่สายมายังคะจะตั้งตลอดไปเห็นไหมคะ
สายแรก หนูจะมีเทปอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่จันป้าน้องพี่พี่เด็ก
สวัสดีครับ
โบ๊ะใช่ไหม
ค่ะ จ้า
อ๋อ
อ๋อแฟนแฟน
น้องบุ๊กมา
เป็นเพื่อนแฟน
ครับแฟนคลับประจำ
ตอนนั้นเป็นก็เป็นแฟนที่เป็นแฟนคลับของพี่ของบาซีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพลงมากเลย
อ่ะอ่ะ ร้องเพลงบาตูให้ทั้งหนึ่งเพลงสิเน็ตเป็นขาประจำร้องเพลงอ่ะ
เออใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ยจะมีเพลงช้าใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
พี่กำปั้นค่ะแต่ว่าเอาเนื้อเสียงแผ่วๆนะแต่จำเนื้อร้องไม่ได้
อ๋อเสียงแผ่วๆของเน็ตดี้ใช่ไหม
ใช่โอ้โหชอบมากตอนนั้นแบบดังมากๆอะค่ะ
นี่คือเสียงแผ่วๆใจที่เหลือเกินจาก
แสดงให้รู้ว่า
ยาวนานมาก
แต่ว่าพี่กำปั้นก็จำไม่ได้
เพลงของเน็ตดี้เพลงของเน็ตดี้เพลงนี้
ไม่ใช่ของพี่ของป้าของพี่
ชอบของพี่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าแฟนตัวจริงเลยนะเนี่ย
ใช่
และการเพลงใหม่ของพี่กำปั้นก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ
เดินแบบเพลง ชอบไหมชอบไหมชอบเพลงใหม่ของพี่ไหมครับ
จ้า อะไรนะคะ
ชอบเพลงใหม่ของพี่ไหมครับ
ชอบค่ะแบบเต้นเต้นเก่งมาก
อ๋อครับขอบคุณมากมาก
แบบว่าแบบเคยเต้นแบบตอนนั้นดูก็เก่งแล้วใช่ไหมคะแต่พอมาดูแบบเก่งกว่าเดิมเยอะเลยอะค่ะ
ใช่ก็คือเปลี่ยนไป
อ๋
แล้วก็
เลยอ่ะ
อ
คอยดูบาซู
แล้วก็หล่อมากเลยค่ะ
นี่นี่นี่ใครดูนะหายไปกี่ปีก็ไม่แก่เลยเนาะ
คอยดูบาซู
โอ้จริงๆ
ใช่หล่อหล่อกว่าเดิมเยอะเลยอะค่ะพี่
หาที่นี่ไม่แก่เลยหรอ
น่ากินเหมือนเดิมเลยไม่ใช่
ตั้ม
ไอ้กับบ้านหน้าตาเหมือนเดิมแต่อัลบั้มแรกจนตอนนี้เลยนะ
ใช่
ใช่แต่หนูว่าแต่บุ๊กว่าหล่อกว่าเดิม
จริงๆนะ
จินนี่ครับ
นะหล่อหล่อใช่หล่อ
เออหล่อกว่าเดิมด้วยดูแบบว่า
หล่อมาก
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีชีวิตชีวามากขึ้น
อืม
อ่ะถ้ามาใส่แรกเราก็เลยมีเสื้อให้นะของพี่ของพี่กำปั้น
นะคะ
อ๋อจ้าจ้า
เหลาไปเลยนะครับ
อ่ะแต่บุ๊กฝากชื่อที่อยู่ไม่หลักไปด้วยนะจ๊ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคนจดชื่อน้องบุ๊กไปด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน
ค่ะ
หมดแล้วค่ะตัวเดียวเท่านั้นค่ะที่เหลือเอาเสื้อกั๊กยายไปใส่
อ่ะ ที่เหลือตอนนี้นะคะก็สามารถโทรมาพูดคุยกับพี่กำปั้นได้นะคะศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่งสองพันค่ะ
ได้เลย ครับ
แต่ต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับ
ชื่ออะไรคะ
พี่มดค่ะ
ฮะ
คุณมอส
ค่
อ่
อ่าน้องมด
ะ
า
คุยกับพี่กำปั้นได้เลยจ้า
สวัสดีน้องมดครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล
ครับผม น้องมด
อ่ะ
แล้วก็ตื่นเต้น
น้องมดอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ถ้าย้อนอีกสองปีก็เด็กๆนะครับ
โอ้ยใกล้กัน เอาพี่มายี่ห้าไม่ใช่เหรอคะ
เออ
ปีเดียวปีเดียว
เอ่อน้องน้องมดน้องมดเกิดทันบาซูใช่ไหมครับ
ทันค่ะ
อ่าชอบชอบบาซูไหม
นี่
ชอบค่ะ ติดตามตั้งแต่อัลบั้มแรกๆ
ตาย
ยังไงเดี๋ยวปีนี้ติดตามด้วยนะครับจะมียูเนเน่ของบาซูนะครับ
ค่ะ ติดตามแน่นอนแต่นี่ก็รู้สึกว่าจะก๊อปเอ็มเพราะจะมีไปโพสต์บนเฟซบุ๊ก
อ่า
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น้องมดนะครับเฟซบุ๊กด้วย
น้องโมไอ้น้องโม
น้องมดทำไมนะ
ครับ
เราบอกว่าเอา เอ็ม วี ไปโพสในเฟซบุ๊กใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวทุกคนก็จะกดแชร์กันดูแล้วก็บอกว่าไม่ให้มัน้ฟังกันแต่แต่เฟซบุ๊กนะคะโหลดเข้ามือถือมือถือเลยบ้างเอาไปฟังกัน
เย ใช่หรือว่า
ค่ะ
บ้าง
เราเสียตังค์บ้างไหมคะ
หรือว่า
ค่ะ
แต่ไม่
เขาทำงานเขาจะเอาเงินบ้างนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันและชอบชอบมิวสิกอ่าตัวนี้ไหมครับมีอะไรต้องแบบว่า
ค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
มีอะไรติชมได้นะบอกได้นะครับ
ดีมากเลยค่ะมิวสิกก็ดูหลายรอบแล้ว
อ่า
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอครับโอ้ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะแล้วโอเคนะคะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
น่ารักเนาะ
ใช่ แล้วเมื่อก่อนมาได้คนอีกไหมคะ
ให้อีก ไม่ไม่ได้
มาได้โอ้ยนี่คือนาฬิกาเลย
อ๋อ คุยเดียว เยอะ
อ่ะพี่สายมาไหมคะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ คะ
วิวค่ะ
น้องวิว
อ่ะน้องวิวโทรกลับอ่าคุยกับพี่กำปั้นเลย
สวัสดีครับน้องวิว
สวัสดีค่ะ
ครับน้องวิวอายุเท่าไหร่ครับต้องถามอายุก่อนเกิดทันยุคป่ะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง
ทัน
ก็
ทันไหมสอน
ทันทัน
ก็ประมาณสิบขวบ
สิบขวบทันไหม
อ่าน้องทันนะสิบขวบ
ทันแหละ
ทัน
ค่ะ
ทันไหมทันไหม
ทันค่ะ
เอ
ทันเนาะตอนเด็กน้องน้องวิวจำเพลงของบาซูเพลงอะไรได้ครับ
อเห็นไหม
ไม่แน่ใจ
อะไรนะ
แต่เคยฟังแต่ไม่แน่ใจอ่ะจำชื่อไม่ได้
อ๋อ นะคะ
ตอนเด็ก
น้ำตาจากโค
น้องจะเฮ้ย
น้ำตาจากโคแล้วก็เมียรักอะไรน้ำตาเมียหลวงอะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นไร
แม่เนคุณแล้วของคุณเท่าขาอะไรเงี้ย
จำจำไม่ได้เพลงเก่าแล้วเพลงใหม่ครับได้ได้ฟังยังครับ
ค่ะเพิ่งได้ฟังค่ะ
ไม่ได้ฟัง
ชอบไหมชอบไหมครับ
ก็ดีค่ะ
อ๋อ
เออ
ยังไงเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ศูนย์สองเจ็ดสาม
อ่า
ครับ
หนึ่ง
นะหนูก็เพิ่งเคยได้ฟังยอมรับเลยแต่หนูเห็น
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
เอ็ม วีแต่เห็นแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไงจริงๆแต่เพิ่งเห็นเต็มๆเหมือนกันแหละ
เอ่ อ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นผู้ชายแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่ครับ
ใครนะ
พี่ครับพี่
กี้
กี้
น้องกี้
ครับผม
กี้
มาจากที่ไหนเนี่ยมาจากที่ไหนเนี่ย
พี่กี้พี่ดิสบันไหมเนี่ยที่อยู่เขมร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อ่ะมาจากไหนจ๊ะ
ที่เรียกว่าสวัสดีพี่กี้
กรุงเทพครับผม
กรุงเทพนะครับ
เทพว่าว่า
คือแบบชอบพี่กำปั้นบาซูมาตั้งนานแล้วอะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เออตายแล้วชอบอะไรชอบอะไรถามก่อน
ชอบตั้งแต่พี่เขาถ่ายแบบอะครับน่ารักมาก
ค่ะไอ้เราก็คิดว่าชอบอัลบั้มเพลงชอบเพลงชอบเพลง
อ๋อ พี่อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่แปดครับ
โอ้ยี่แปดก็แสดงว่าทันบาซูนะอย่างนั้น
โอ้ยทันทันหนูโดเอ้ยได้บอกให้แม่มาขอ
เออเออ ไอ้เราก็ได้แล้ว
เอออันนี้อันนี้ตัวจริงนี่ตัวจริง
เออ
อ๋อ
อ่ะไม่ได้
ทันทัน
แล้วดูมีตรงไหนเขาหรือยัง
ชอบมากพี่ อะไรนะฮะดูแล้วครับดูแล้วครับ
เลิศแบ๊ะ
มีอะไรติชมครับ
ชอบชอบครับชอบครับ
ชอบราคาที่เขาบอกเสื้อใช่ไหม
ขอบ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
อ๋อ น่ารักจัง
อะไรนะครับ
พี่ทำงานอะไรครับ
เป็น พี อาร์ ครับผม
โอ้โหเป็น พี อาร์ ก็ยังไงก็ช่วย พี อาร์ให้ซิงเกิลที่ไหน่นะครับ
ใช
ได้ครับจ้างไหมครับ
เออ
เป็นเพียงที่ไหนยะเป็นเพียงที่ไหนยะ
อะไรนะครับ
เป็นเพียงที่ไหนคะ
ไม่บอกดีกว่าครับ
อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือเปล่า
ทำไมไม่บอกอ่ะ
แต่น่าจะเป็นคนในวงใน
ฉันว่าจะเป็น
นักข่าวใครสักคน
เป็นกะเป็นอะไรแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ชอบจริงๆส่วนตัวเลยโทรเข้ามาพอเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วเป็นแฟนรายการด้วยแหมดูอยู่สองคนเนี้ยน่ารัก
อ๋อ อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่ตอนตอนตอนฮัลโหลตอนแรกมีเสียงผู้ชายมากตอนนี้เริ่มเป็นเป็นเพื่อนฉันละ
ยอมยอม
เริ่มไก่ร่างละ
แหมนิดนึงนิดนึง
อ๋อ
เออ
โอเคมีอะไรจะฝากพี่ฮายกับพี่ป้าไหมเอ่ย
ก็ รอดูผลงานแล้วกันครับแล้วก็ผลิตผลงานดีๆต่อไปแล้วครับจะเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คะ
ขอบคุณครับลุงกี้ครับ
เอาไปแต่สุดท้ายนะคะ
อ่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะใครอยากพี่เพนมาฉันนี้
ใช่แล้วค่ะพี่เป็นคนสวยค่ะ
เห็นแล้วฉันจำเสียงคุณแม่ได้
อ่ะพี่เจน
ว่าไงคะพี่เพน
อ๋อรู้จักจำเสียงได้เลยนะ
จำได้ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับพี่เพชรครับ
อันนี้ทันแน่นอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ทันตั้งแต่คุณแม่บอกสีแล้วค่ะ
น้องน้องกำปั้นอยู่วงบาซูเหรอเมื่อก่อน
อะไรนะ
ค่ะ
อยู่วงบาบาซูเหรอ
อ่ะตอนแรกพี่เพนจะโดนตีเลย
ใช่ ใช่ครับอยู่วงของซูครับ
เขาจะให้อภัยเพราะพี่เพนเขาจะฟังแต่เอ่อถนัดคุณประสี
ไม่ พี่เคยดูไอ้ช่วงนั้นอะบาซูส่วนมากมันจะเต้นเก่งเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้ก็มาซู
แต่ตอนนี้ผมมาออกอัลบั้มเดี่ยวแล้วครับพี่เพนครับ
เหรอคะ
ใช่ได้ได้เห็น เอ็ม วี เมื่อกี้ไหมครับ
เออพี่เห็น เอ็ม วี แล้วเมื่อกี้
เป็นไงบ้าง
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
ค่ะชอบค่ะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปซื้อ ค่ะค่ะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อ เอ็ม วี มามาเปิดดู
อ๋อ
เอ๊
ต้องต้องรอครับต้องรออัลบั้มเต็มสามเดือนจริงๆ
อัลบั้มเต็มเพราะเราปล่อยซิงเกิลซิงเกิลไปแล้วพออัลบั้มเต็มไปซื้อมาเปิดให้ลูกเต้นให้ดูเลย
ใช่ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากที่จะชมมิวสิกวิดีโอนะครับก็เข้า
เออดูท่าทาง เพลงเด็กชอบเต้นนะ
ใช่ใช่เด็กๆชอบดูคือเด็กชอบเต้นอะไรอย่างนี้
ผู้ใหญ่ก็เต้นได้ครับพี่พี่เพน
ค่ะ
เหรอ
ไม่ได้ดูแก่ไปเลยนะคะพี่เพนนะ
ผู้ใหญ่เหรอ
กระชากไวไปเลยครับพี่
ไม่ เกรงใจเกรงใจลูก
อ๋อ
เต้นกับลูกพี่เต้นกับลูก
ไม่เต้นนะคะเพราะเขาเสื่อม นะคะโอเคค่ะพี่เพชรค่ะ
ไม่โฟกัสที่พี่เจมส์สังขารแล้วว่า
ค่ะพี่เพนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่
ค่ะ
จะบอกจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะชมคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะหาหาดูยากนึงเพราะเราไม่ได้แบบว่ามีตามห้าสามห้าเจ็ดเก้านะครับก็เข้าไปที่
อ่ะ อืม
YouTube นะฮะพิมพ์ชื่อเพลงยังรักกันหรือเปล่านะครับก็เข้าไปดูได้แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยเพราะผมเปิดดูทุกวันเพราะลุ้นวิวอยู่ให้วิวมัน
ค่ะ จริงเหรอคะ
สูงๆ
อ๋อถ้าเปิดดูทุกวันเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเราเข้าไปเม้นต์แล้วบอกฝากความคิดถึงถึงด้วยจำไว้นะคะโฟกัสเมื่อกี้นะคะ
นะนะนะ จำได้ครับ
อ่าแล้วก็ใครจะโหลดนะคะอะไรยังไงอีกทีนึงค่ะพี่กำปั้นค่ะ
ถ้าเกิดอยากโหลดเพลงนี้นะครับก็ดอกจันนะครับสี่เก้าสี่หกกดโทรออกนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสแปดสองนะครับผมดอกจันสี่เก้าสี่หกกดโทรออกแล้วก็รหัสแปดสองครับ
อืม นะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กำปั้นเออพี่กำปั้นมากเลยนะคะถ้ามาเร็วกว่านี้นะหนูจะให้อยู่สักสองชั่วโมงเลย
เออกำลังสนุกเลยอ่ะ
เห็นไปแล้วถ้ามาเร็วกว่านี้
ค่ะพี่นะ
ซิงเกิลสองมาอีกนะ
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวซิงเกิลสองมาอีกแล้วก็บาตูมารวมกันเลย
มาทุกซิงเกิลได้เลยนะคะ
ได้ค่ะเต็มใจ
เรายินดีต้อนรับค่ะนะคะ
นะวันนี้ต้องขอบคุณพี่กำปั้นมากเลยนะคะขอบคุณค่
ใช่แล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนเลยนะคะ
นะกับอะมิโนพาร์ทสามสูตรนะคะสดชื่นยิ่งกว่าพาประโยชน์มากกว่าใครๆนะคะไปหาเสื้อทานกันได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ค่ะขอบคุณเอสเอทุกข้อความสายพอดีทุกสายเอ็มเอทุกรูปภาพด้วยนะคะอาโบกัสปากเลยค่ะ
แน่นอนค่ะวันนี้ต้องขออภัยนะคะถ้าพวกเราพูดอะไรอะไรรุนแรงไปหรือว่าคำโยงคำหยาบหรือเบ้าดาราอะไรเกินไปนะคะก็มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นเองนะคะวันนี้เรามีคาถาร่ำรวยมาให้คุณผู้ชมค่ะแล้วมีคาถาเงินล้านนะคะมีเตพาหูหาตินะคะเป็นคาถาโบราณนะคะใครจำไว้นะคะคุณก็จะร่ำรวยร่ำรวยค่ะวันนี้พวกเราสามคนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ว่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวรายการต่อไปพบกับรายการสไปซี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะคะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะกับรายการนักข่าวคุยข่าวค่ะ
และข่าวคุยข่าวค่ะ
วันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียวซะ
คนละ
คนละ